สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด่นกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวมสามหน่วยนะคะ ในงวดของวันที่ สิบหก นะคะ เดือนตุลานะคะพี่ๆวันนี้มาแบ่งปันศูนย์หนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เมื่อวานนี้มาเด้งๆเลยนะคะท่านใดที่มาติดตามวันนี้ก็มาแบบเร่งรีบนะคะพี่ๆขออภัยด้วยเนาะเด่นของเรามาคู่กันนะคะเมื่อวานนี้วิ่งรูดที่สองนะคะพี่ๆเข้าไปในรอบพิเศษมาบนล่างนะคะสอง สี่แล้วก็สอง แปดนะคะพี่ๆสอง สี่น้องแอดเน้นให้นะคะแล้วก็มาเข้าสอง แปดเด้งบนล่างนะคะพี่ๆในตารางเข้าไปที่สอง แปดนะคะสามตัว ไม่มานะคะเข้าไปที่สอง แปดเนาะ ในตารางนะคะสอง แปดมาอีกรอบนะคะพี่ๆในรอบปกตินะคะพี่ๆยินดีด้วยนะคะสรุปแล้ววิ่งรูดเมื่อวานนี้เด้งๆเลยเนาะก็ ยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะเดี๋ยวมาตามต่อเลยนะคะพี่ๆวันนี้ในตารางของเราก็มาที่สาม หกด้วยนะคะพี่ๆแล้วก็หก หนึ่งนะคะพี่ๆโหตารางเด้งๆเลยเนาะท่านใดที่จับคู่จับวินนะคะ ก็ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะพี่ๆชื่นชอบเราค่อยตามเนาะ วันนี้ก็ขออภัยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะพี่ๆวันนี้น้องเอสได้เด่นไปที่ ตัวเด่นนะคะวันนี้เด่นนะคะสองก็ยังเด่นอยู่เนาะพี่ๆวันนี้ที่เด่นไปที่ หนึ่งนะคะพี่ๆได้หนึ่งกับแปดนะคะวิ่งลูดที่หนึ่ง วันนี้ท่านใดชอบนะคะก็ค่อยตามเนาะ หนึ่งหนึ่ง ในตารางนะคะพี่ๆก็จะมีหนึ่งมีแปด มีศูนย์มีเจ็ดมีสองนะคะแล้วก็มี เก้านะคะ ตัวเน้นนะคะเดี๋ยวมาดูตัวเน้น หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สองนะคะแล้วก็ หนึ่ง เจ็ดนะคะพี่ๆท่านใดชอบนะคะก็ตามนี้ได้เลยเนาะก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะสำหรับวันนี้โชคดีร่ำรวยสวัสดีค่ะ